สวัสดีครับ ผมเลเชษฐ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ก็อันนี้เป็นคลิปที่ถ่ายในห้องนอนนะครับ ก็รกๆนิดนึงนะครับ เบื้องต้นก่อนนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะเขาเรียกว่ามารีวิวนะครับ ความแตกต่างระหว่างเจ้าตัว PowerShell นะครับ กับเจ้าตัวที่เป็น Command Prompt นะครับ ในฐานะของโปรแกรมเมอร์ เอาละเรามาเริ่มดูกันดีกว่านะครับ เพราะห้องนอนนี้ค่อนข้างจะรกนิดนึงนะครับ ไม่นิดแต่เยอะเลยนะครับ <laughs> โอเคครับ PowerShell นะครับคืออะไรนะครับ ผมขออนุญาตกลับมาที่หน้าจอ Windows นะครับ ผมเชื่อว่าคนที่เป็นโปรแกรมเมอร์ฝั่งของ Windows นะมักจะเจอ PowerShell บ่อยมาก แต่ว่าก็จะพยายามหลีกเลี่ยงนะครับ ไม่ใช้นะครับ ผมเป็นคนในนั้นละกัน บางคนอาจจะไม่หลีกเลี่ยงนะครับ แต่ก็หลายๆคนก็พยายามที่จะ <coughs> เขาเรียกว่าเหมือนเจอปัญหาอะไรบางอย่างแล้วก็ไม่ได้ใช้ คราวนี้มันก็แน่นอนครับ Windows PowerShell คืออะไรนะครับ ผมอธิบายง่ายๆก็คือมันเป็น เขาเรียกว่าเหมือน Command Prompt อีก generation หนึ่งซึ่งมีการ improve ซึ่งแน่นอนคำถามคือว่าปัจจุบันเนี่ยเราควรย้ายมาใช้เจ้าตัว Windows PowerShell หรือยังนะครับเอาละก่อนที่จะผมจะพูดประโยคนั้นเนี่ยนะครับผมอาจจะต้องพาคุณมาแก้ปัญหาก่อนว่า เอ๊ะทำไมผมใช้ไอตัว Windows PowerShell เนี่ยแล้วมันชอบติดปัญหานู่นติดปัญหานี้นะครับ เอาล่ะ ผมก็จะรีโมทไปที่เครื่อง Windows ผม นะครับ แน่นอนครับ ส่วนมากเวลาเราเจอปัญหา Windows PowerShell เนี่ยนะครับ ส่วนมากจะเจอ สอง เคสครับ เคสที่มักจะเจอบ่อยที่สุดก็คือเคสที่เราเจออยู่บนเจ้าตัว วี เอส Code เวลาพัฒนาไม่ว่าจะเป็น Flutter React Native หรือจะเป็นเขาเรียกว่าพวกเว็บต่างๆ บางทีมันจะ Open Mode ที่เป็น PowerShell มาเป็นโหมด Default บางคนก็จะแก้ปัญหานี้นะครับ โดยการที่เขาเรียกว่าเปลี่ยนเป็นโหมด Command Prompt คำว่าแก้ปัญหานี่คือว่า <laughs> บางคนพอพิมพ์คำว่า React นะครับ Native ขีด version ซึ่งอาจจะเป็นการ run script อะไรสักอย่างหนึ่ง เมื่อ enter ปุ๊บก็เกิด error ขึ้นมา error ก็จะมีคือ keyword ส่วนมากคือประมาณนี้ครับ คือ มันไม่สามารถ run เจ้าตัวสคริปต์ได้นะครับ เนื่องจากว่ามันติดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเขาเรียก execution policy นะครับ ตรงนี้มันจะมีเขียนอยู่เกี่ยวกับคำว่า about execution policy ซึ่งมันเกิดจากที่ว่าไอ้เจ้าตัว PowerShell เนี่ยนะครับ ค่า default เนี่ยคุณต้องทำการเปิดโหมดให้มันไม่ restrict ก่อนนะครับ เอาละ เบื้อ <coughs> งต้นแล้วทำยังไงล่ะ เพื่อเราจะได้ลองเล่นกันดู เพราะว่าตอนนี้ติดปัญหาหนึ่งคือเอามาใช้งาน กับตัว Product เราไม่ได้ เอามาใช้งานกับงาน Dev เราไม่ได้ เพราะว่าพอรันปุ๊บมันก็ error วิธีการแก้นะครับ อย่างแรกก่อนมันมีสอง choice ผมจะพูด choice แบบที่เป็นวิธีการที่ส่วนมากเรามักจะทำกันนะครับ คือก็อย่าไปใช้ PowerShell มันซะ ซึ่งวิธีการนี้ผมไม่แนะนำนะครับ แต่ว่าผมทำให้ดูนะครับ ก็เบื้องต้นก่อนในกรณี วี เอส Code เนี่ยเราก็กดตรงนี้ครับ แล้วเราก็เลือกคำว่า select นะครับ default shell อันนั้นก็เรียกเป็น command prompt แทนซะ เมื่อเราเลือกเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะยังไม่เปลี่ยนอัตโนมัตินะครับ เราต้องทำการกด close ก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ terminal ครับ แล้วก็ new ใหม่ ตอนนี้ก็จะสามารถเข้าโหมดที่เป็น command ได้แหละไอ้โหมด command line เนี่ยมันก็จะไม่มีเกี่ยวเรื่องของ security นะครับ เราก็สามารถพิมพ์ชุดคำสั่ง ที่เราต้องการได้เลยนะครับ มันก็สามารถที่จะ run ได้ เอาละคราวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการจะกลับไป PowerShell ก็เหมือนเดิมครับ ก็มาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ select default แล้วก็เลือก PowerShell นะครับ ผมจะปรับเป็นโหมด default ซะ ผมจะปิดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเปิดเครื่องใหม่ ตอนนี้ก็กลับมาทำให้ดูเหมือนเดิมนะครับว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเราพอหมดเปิดเป็นโหมด PowerShell ปุ๊บ มันจะ error คราวนี้แก้ไง วิธีการแก้อย่างแรกก่อนคุณต้องใช้สิทธิ์แอดมินนะครับ คุณต้องมาที่ช่อง Search ครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า power เมื่อเจอคำว่า Windows PowerShell ให้ทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกคำว่า Run as Administrator ครับ แล้วก็กดตัวนี้นะครับ แน่นอนครับคุณสามารถ run แบบธรรมดาได้ ถ้าเกิดคุณไม่ต้องการจะเปลี่ยนกฎอะไรก็ตามนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณต้องการจะเปลี่ยน policy นะครับ คุณต้องเข้าโหมดที่เป็น admin และนั้นคุณต้องทำการพิมพ์คำสั่งที่ชื่อว่า set นะครับ execution นะครับ policy นะครับ แล้วก็ตามด้วยคำว่า un นะครับ restricted ตัวนี้จะเป็น case sensitive นะครับ หมายความว่าเราห้ามพิมพ์เคสไม่เหมือนผมนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ S ตัวใหญ่เหมือนผมนะครับ เอาล่ะ คุณต้องทำการคุณจะเจอกับประโยคคำถามว่า เอ้ย คุณจะโอเคไหม ถ้าเกิดคุณจะคุณยืนยันไหมที่จะเปลี่ยนโหมดเราก็ yes นะครับ แค่นั้นแหละนะครับ แล้วเรากลับมาที่ตรงนี้ แล้วก็ลองใช้คำสั่งก่อนหน้านี้ของเรานะครับ ก็คือ React Native Version ตอนนี้เห็นว่าเราสามารถ run ได้ละนะครับ เอาละคราวนี้ผมก็จะทำการลอง run นะครับ React Native ของผมเนี่ยแหละนะครับ run แล้วก็ run บน Simulator Android เลยนะสักพักหนึ่ง Simulator Android ก็จะเด้งขึ้นมานะครับ มันเด้งอยู่แล้วแหละแต่ว่าจะ run ให้ดูนะครับ คราวนี้ระหว่างที่รอมัน run นะครับ PowerShell เนี่ยเราสามารถเปิดได้ สอง โหมดก็คือเปิดตรงนี้ก็ได้แล้วก็พิมพ์ PowerShell นะครับ ก็เราเปิดในฐานะโหมดที่ไม่ใช่ Developer ก็ได้ ข้อดีของ PowerShell อย่างนี้ก็คือนะครับทุกคำสั่งที่เราสามารถพิมพ์บน Command Line ได้นะครับ บน PowerShell ก็พิมพ์ได้ นอกจากนี้เนี่ย PowerShell ของ Microsoft เนี่ยสามารถลงได้ทั้งเครื่อง Mac แล้วก็เครื่อง Windows โอเคไหมครับ ซึ่งเครื่อง Mac ลงไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แล้วมันยังเพิ่มความสามารถเข้ามาเยอะเลยนะครับ หนึ่งใน key หลักของ PowerShell ก็คือเวลาที่มันทำการ run เนี่ยมันจะไม่ได้มองเป็นคำคำสั่งแบบเขาเรียก line by line หรือบรรทัด by บรรทัด บางทีเราเรียกว่าเป็นลักษณะของ interpreter นะครับคือแปลทีละบรรทัดทีละบรรทัดนะครับมันจะมองเป็นลักษณะเหมือนกับ compile ทั้งชุดเลย เหมือนกับเป็น compiler สามารถ compile โค้ดทั้งชุดได้เลยนะครับ ซึ่งในกรณีเนี่ยนะครับ เอ่อดังนั้นเนี่ยในกรณีผมจึงแนะนำว่าโปรแกรมเมอร์สมัยใหม่เนี่ยฝั่ง Windows เนี่ยหลังจากที่ผมสอนวิธีการแก้อย่างนี้ไปแล้วเนี่ยถ้าใช้ PowerShell ได้พยายามใช้ เพราะมันมีคำสั่งที่ command line บางตัวไม่มีนะครับ รวมถึงคุณสามารถฝึกคำสั่ง Unix นะครับ หรือใช้คำสั่ง Unix นะครับบน PowerShell ได้ เอาละเบื้องต้นก่อนนะครับ อย่างเช่นคุณ dir คงใช้ได้เหมือนเดิม ถูกปะนะครับ ซึ่งเป็นคำสั่งที่มาจาก command prompt ls ก็ได้นะครับ clear นะครับคำว่า clear เป็นคำสั่งของฝั่ง Unix นะครับ ถ้าเกิดเป็น Windows ก็จะเป็นตัวนี้ มันยังมีคำสั่งใหม่ๆมาอีกตัวอย่าง เช่น ผมต้องการจะเปิด File Explorer นะโฟลเดอร์โฟลเดอร์หนึ่งสมมติผม cd เข้าไปที่โฟลเดอร์ desktop แล้วกันนะครับ แล้วก็ผมต้องการจะเปิดโฟลเดอร์นี้ใน File Explorer ผมก็ i ครับ dot ผมสามารถเปิด File Explorer ขึ้นมาได้ละ ง่ายไหมนะครับ ผมสามารถทำการเช็คได้ว่าตัวเขาเรียกว่า System Environment Variable ผมเนี่ย ณ ตอนนี้ตั้งค่าไงอยู่ ก็ได้ใส่เครื่องหมาย dollar sign env ครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อตัวแปรสมมติผมอยากจะรู้ว่าผมมีการเซตตัวแปร path หรือเปล่า enter เข้าไป เนี่ย ขึ้นมาละ หรือผมต้องการจะเขาเรียกว่าสร้างนะครับตัวแปรขึ้นมาใหม่ อย่างที่เรารู้จักกันใน command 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 prompt เนี่ย ก็ได้แก่พวก export หรือ echo บน PowerShell เนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายๆโดยการใส่ env แล้วก็ตามด้วยชื่อนะครับตัวแปรเมื่อผมต้องการตั้งชื่อแฟนมาแล้วกันแฟนชื่อการนะครับอย่างแรกก่อน อันนี้คือเอาไว้เช็คก่อนว่ามีตัวแปรนี้ไหมจะเห็นว่ามันไม่เด้งอะไรขึ้นมาถูกต้องไหมอารมณ์เหมือน echo ไม่มีผมก็ทำการพิมพ์ที่นึงแล้วก็บอกว่าโอเคใส่ชื่อนี้เข้าไปโอเคไหมครับ อันนี้ผมก็ทำการลองดูสิว่าตอนนี้มัน assign หรือยังก็จะเห็นว่า assign แล้วบางครั้งเราไม่อยากจะเขาเรียกว่า ไปแก้ไขในเจ้าตัว environment variable ตรงนี้นะครับ เราสามารถเซตตรงๆ ตรงนี้ก็ได้เพื่อทดสอบอะไรบางอย่างก่อนนะครับ ซึ่งอะไรที่เราเซตบน command prompt นะครับ มันก็สามารถพร้อมใช้งานบน PowerShell เลย แต่ส่วนมากจะตกมาตายไอ้ตรงตอนจังหวะที่ run นั่นแหละ มัน run ไม่ได้เนื่องจากมันติดไอ้ตัวโหมดที่ชื่อว่า restricted mode ต้องเปลี่ยนเป็น unrestricted นะครับ ตอนนี้ก็เห็นว่าผมก็สามารถพัฒนาพวก React Native ของผมนะครับหรืออะไรก็ได้นะครับบน PowerShell โอเคนะครับ ก็ <coughs> PowerShell ยังมีคำสั่งอีกมากมายนะครับ ก็ณจุดนี้เริ่มจะรู้แล้วว่าผมพยายามจะสนับสนุนนะครับ แล้วก็พยายามที่จะโน้มน้าวให้นักพัฒนาในปัจจุบันเนี่ยฝั่ง Windows นะครับ ฝั่ง Windows นะ จริงๆฝั่ง Mac ก็ใช้ได้ แต่ผมคิดว่าฝั่ง Mac ก็คงใช้ของ Mac อะนะครับ มันก็จะมีพวก Z Shell นะครับ แต่ถ้าเกิดฝั่ง Windows พยายามเปลี่ยนจาก Command Line เป็น PowerShell ได้แล้วครับ เพราะว่ามันมีคำสั่งลูกเล่นที่มันมากกว่า ซี เอ็ม ดี แล้วก็ก็อะไรที่คุณรู้ใน ซี เอ็ม ดี คุณก็สามารถใช้บน PowerShell ได้ แล้วคุณยังสามารถใช้คำสั่ง อย่างเช่นคำสั่งพื้นฐานในการดู process อะไรพวกเนี้ยบน PowerShell ได้ด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่นคุณอยากจะเช็ค process kill process อย่างเช่น พี เอส เนี่ย ซึ่งเป็นคำสั่ง process ของฝั่ง Unix นะครับ คุณก็สามารถใช้คำสั่งเหล่านี้บน PowerShell ได้ด้วย โอเคไหมครับ เอาละคราวนี้ก่อนจะจบไปเนี่ยนะครับ ผมก็จะพากลับมาที่ ฝั่งของ Mac ถ้าเกิดคุณต้องการจะ install PowerShell นะครับบน Mac เนี่ยคุณก็สามารถใช้ keyword นี้ได้ครับ download PowerShell on Mac แล้วก็กดลิงก์แรกเลยครับ ในกรณีเครื่อง Mac นะครับก็ต้องผ่านตัว Homebrew นะครับก็คือทำการใช้ Brew ส่วนมาก Brew มันจะมีลงอยู่แล้วบนเครื่อง Mac นะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ก็ก๊อปคำสั่งนี้ enter เลยนะครับ อันอาจจะต้องมีการใช้ sudo อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ หลังจากที่ทำเสร็จปุ๊บเนี่ยก็สามารถทำการพิมพ์ตัวเนี้ยเพื่อเป็นการเปิด PowerShell หรือจะมาที่ตรงนี้แล้วก็พิมพ์ก็ PowerShell เพื่อทำการเปิดแบบ manual ก็ได้ โอเคไหมครับ มีค่าเท่ากันนะครับ เอาละนะครับ ก็ PowerShell ก็ประมาณนั้น ซึ่งพอคุณเป็น PowerShell เนี่ย คุณก็อารมณ์เหมือน cross platform นะ สมมติผมมาที่เครื่อง Mac ใช่ไหมแล้วผมจะเปิด PowerShell นะครับผมขออนุญาตเปิด PowerShell ก่อนแล้วกันนะครับ ผมต้องการจะเช็คว่า เอ๊ะ ผมมีการเซตอะไร ผมก็อะไรครับ นี่ env นะครับ แล้วก็เช่นเช็คว่ามีการเซต Android Home หรือยังนะครับ ผมก็สามารถดูได้ หรือแม้แต่จะเป็น ii dot เพื่อเปิดโฟลเดอร์นะครับ File Explorer ก็ได้นะครับ ผมใช้ dir ได้ไหมนะครับ ก็ได้นะครับ คือมันย้ำกันได้เลยนะครับ อารมณ์มันคือ cross platform นะครับ shell อย่างหนึ่งแล้วกันของฝั่ง Microsoft นะครับ แล้วก็ในในกรณีเนี่ยก็แนะนำนะครับให้ลองใช้แล้วกัน มีอื่นอีกไหมที่ผมอยากจะแทรกเข้าไปในเรื่องของ PowerShell ก็คิดว่าไม่มีอะไรแล้วล่ะนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ เอาล่ะถ้าเกิดคิดว่านะครับคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะก็ subscribe นะครับเป็นกำลังใจยอด subscribe ยอดตัวเลขเขียวๆที่มันโชว์อยู่บน Analytics ของ YouTube ผมก็จะเป็นแรงผลักดันที่ผมอยากทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขอแค่นี้แล้วกันนะครับ เอาล่ะก็ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ